สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมวัดถ้ำชัยมงคล วัดถ้ำชัยมงคลนะครับ ตั้งอยู่ตำบลโพหมักแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งวัดจะตั้งอยู่ติดกับตีนเขาภูลังกานะครับ คือวัดจะอยู่ด้านล่างไม่ได้อยู่ด้านบนนะครับ ในอดีตนะครับ วัดแห่งนี้เป็นเส้นทางเส้นทางหนึ่งที่ขึ้นไปยังถ้ำนาคา แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชม องค์พญานาคที่เขากำลังจะสร้างและเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้นะครับ มีหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าถ้าจะขึ้นไปไหว้องค์พญานาคที่กำลังสร้างเนี่ยต้องปีนเขาไหม บอกเลยนะครับว่าองค์พญานาคที่กำลังสร้างตอนนี้อยู่ข้างล่างนะครับ บันไดขึ้นไปก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าขั้นเอง เพราะฉะนั้น ขึ้นไปได้ทุกเพศทุกวัยเลยล่ะครับ ภายในบริเวณที่สร้างองค์ปู่พญานาคนะครับ ก็จะมีรูปปั้นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ประดิษฐานอยู่บนก้อนหิน นอกจากนั้นก็จะมีองค์ปู่ฤาษี แต่ผมไม่ทราบนะครับว่าชื่อองค์ปู่ฤาษีอะไร บรรยากาศค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับ เพราะว่าจะมีต้นไทรขนาดใหญ่โอบล้อมให้ร่มเงาเราอยู่นะครับ ซึ่งเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมสำหรับสายธรรมะธรรมโมนะครับ พญานาคองค์ที่เห็นอยู่นี้ก็คือองค์พญานาคนครินทราอธิบดีเดชานาคราชหรือองค์พ่อปู่โพธิ์ดำนะครับ เขาสร้างในลักษณะที่เลื้อยโอบรอบก้อนหินขนาดใหญ่ ซึ่งก้อนหินก้อนนี้ก็จะมีพระนอนสีทองที่แกะสลักจากหินอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนพญานาคอีกองค์นะครับก็คือองค์ย่าศรีปางตาลหรือย่าทองคำนากินีนะครับ ซึ่งพญานาคทั้งสองยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เมื่อมองจากสายตาของผมแล้วนะครับ องค์พญานาคที่สร้างนั้นวิจิตรสวยงามมากนะครับ ละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับ ช่างนะครับต้องใช้ความปราณีตละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากเลยในการเก็บรายละเอียดแต่ละจุด ซึ่งก็เป็นรูปปั้นพญานาคที่สวยงามอีกแห่งสำหรับสายมูทั้งหลายนะครับ ไม่ควรพลาดเลย เอาไว้สร้างเสร็จเมื่อไหร่ผมจะนำเสนออีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ปั้นซอยวัด ปั้นถวายปู่
แล้วก็ การปั้นปูนให้มันอ่อนช้อยมันก็ยากอยู่พอสมควร มันอยู่ที่